ก็สรุปอย่างนี้นะครับมะเร็งเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรพิสดงพิสดารนะก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ร่างเซลล์มันไม่อยากจะตายนะครับเพราะว่าเราไปทำให้ร่างกายมันทรุดโทรมนะครับ ถ้าเกิดแต่ธาตุกำเนิดเลยเนี่ยก็คือคนอยู่ในพิกัดธาตุไฟนะครับธาตุไฟก็แบ่งออกเป็นสามกองพัทธปิตะพัทธปิตะและกำเดาผมนี่เกิดในพัทธปิตะนะครับ เสี่ยงเป็นมะเร็งเหมือนกันแต่ต้นๆนะครับส่วนลูกสาวสุดท้องเนี่ยอยู่พิกัดกำเดาเนี่ยก็หมายถึงว่า ท็อปสุดเลย เสี่ยงมากกว่าผมสิบเท่าอะครับ ผมก็ไม่เสี่ยงแล้วครับผมก็เนี่ยครับก็กิน ห้ารากแล้วกินยาน้ำเหลืองของผมเองนะครับทุกวัน ข้อดีคือว่า หน้ามันเด็กขึ้นเอง <laughs> มันแก่ช้าลงนะครับ เดี๋ยวจะสงสัยน่าจะแข่งกับไอ้ที่กำลังดังๆที่กำลังจะออกตลาดนะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ได้ไปแข่งกับเขานะแต่หมายถึงว่าผลพลอยได้ นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้ผมชอบมากเลยผักจิงจูฉ่าย